นี่หนุ่มหล่อก็มานะครับ ก็มาห่มสไบนะครับ ตรงหน้านี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นหนุ่มต่างชาตินะครับ ที่ฟังเสียงพูดนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็มา นุ่งยีนเนาะมาใส่กางเกงยีนแล้วก็ห่มสไบนะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ ทุกคนนะครับ โอ้โหนี่ครับ คึกคักมากครับ เมืองไทยนี้ สุดยอดจริง ๆ สุดยอด ไอเดียนี่ครับ แล้วใครจะเชื่อเนาะนี่ครับ นำสไบแล้วก็มาห่มใส่กับกางเกงยีนเนาะนี่ครับ แล้วก็กลายเป็นเทรนด์ที่มาแรงครับ ฉากหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณครับนี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาครับ โอ้โห บางคนก็จะไปที่วัดอรุณ บางคนก็กลับมาจากวัดอรุณนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยววันนี้บอดัสจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมอยู่ที่ท่าเรือท่าเตียนนะครับ กระแสที่กำลังมาแรงจากโลกโซเชียลณเวลานี้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มทำตามคนไทยครับนี่ครับ 4-5 หนุ่มนี่เป็นหนุ่มต่างชาตินะครับนี่ครับถือมะพร้าวครับนี่ครับ น่าจะเป็นบ่าวจีนเนาะนี่ครับเป็นบ่าวจีนนะครับนี่ครับมากินมะพร้าวครับโอ้โหอย่างหล่อนะครับ <laughs> หรือว่าบ่าวเกาหลีป่ะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ สุดยอดจริงๆด้านปูนก็เป็นเรือสำราญครับ ฉากหลังก็พระปรางวัดอรุณครับ แต่คลิปนี้บอนัสตั้งใจจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งซอยนะครับ แต่ก็ขอมาเปิดคลิปตรงนี้นะครับ ตั้งใจจะไปพูดครับไปซอยข้างซอยประตูนกยูงนะครับ แต่ก็ไม่รู้ชื่อซอย <laughs> ซอยอะไรนะตรงข้ามอยู่ข้างซอยประตูนกยูงนะครับ วันนี้ก็จะพาไปซอยนั้นนะครับ แต่ก็มาเปิดคลิปอยู่ที่ ท่าเรือท่าเตียนครับนี่ครับ มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งนักท่องเที่ยวครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ นุ่งยีน ห่มสไบนี่ครับ ใส่ยีนเนาะ เรียกว่าใส่ยีนครับหรือว่านุ่งยีน ถ้าบ้านบรนัดของว่านุ่งนะครับ นุ่งส่งนุ่งส่งนะครับ นุ่งส่งเนาะ ก็ต้องเรียกว่า ใส่ยีนเนาะใส่ยีนห่มสไบครับใส่ยีนห่มสไบนี่บ่าวฝรั่งก็มาครับ โอ้โหคึกคักจริงๆครับทุกคนนี่ครับ อ๋อฟังเสียงเว้าเป็นเบ้าจีนครับฟังเสียงเว้าเป็นเบ้าจีนนี่ครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> มาตามห้อยเนาะมาตามห้อยกระแสที่ร้อนแรงอยู่ในเวลานี้นะครับนี่ครับ โอ้โห แค่มุมนี้เนาะแค่มุมนี้ก็ มายืนชมก็มีความสุขนะครับทุกคนไม่อยากจากไปเลยอยากอยู่มุมนี้นานๆครับแต่ความตั้งใจก็จะไปพูนไปซอยข้างซอยประตูนกยูงนะครับ ถ้าข้ามมาตรงนี้น่าจะสวยเนาะถ้าเปิดไฟแล้วน่าจะสวยงามนะครับทุกคนมุมนี้ครับถ้าเปิดไฟก็คงจะสวยงามครับ เอาแต่มาแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศอย่างเต็มที่ฝาก FC เนาะบางคนก็อยู่เมืองนอกเมืองนาบางคนก็ไม่ได้อยู่เมืองไทยเนาะอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้เทรนด์มาแรงของไทยคืออะไรนะครับ ก็คือการใส่ยีนนุ่งยีนห่มสไบนี่นะครับเทรนด์มาแรงณเวลานี้ครับ นี่เป็นเบ้าจีนโอ้ยนะพี่น้องเห็นแล้วก็มีความสุขความสุขครับนี่ครับ โอ้โห ก็ขอเชิญทุกคนนะครับถ้าใครไม่เคยมาเนาะถ้าใครยังไม่เคยมาก็ขอเชิญมาเที่ยวที่วัดอรุณขอเชิญมาถ่ายรูปนะครับกับพระปรางวัดอรุณมาแต่งชุดไทยนะครับ นี่ครับเป็นบ่าวจีนที่ฝั่งเสียเบ้านะครับเป็นบ่าวจีนนี่ครับ <laughs> นี่ครับล้อหล่อ โอเคเนาะต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปซอยข้างซอยประตูนกยูงแต่ก็ไม่รู้ว่าซอยอะไร <laughs> ไม่รู้ว่าชื่อซอยอะไรนะครับ นี่ครับ <laughs> ก็ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับนี่ครับล้อหล่อนะครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> สี่หนุ่มนะครับโอ้โหหล่อจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ นี่ครับ <laughs> กินน้ำมะพร้าวครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ฟังเสียงว่าเป็นเบ้าจีน 100% ครับ ไปเดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปซอยที่ อยู่ที่ข้างซอยประตูนกยูงนะครับไม่รู้ชื่อซอย <laughs> อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อ ก่อนไปขอถ่ายมุมนี้ก่อนนะครับก่อนไป โอ้โหทุกคนนะครับงามดีเนาะบรรยากาศในยามเย็นของกรุงเทพมหานครนะครับยามเย็นเนาะยามเย็น ตอน 17:30 น.เข้าต้องฮ้องว่าต้องเรียกว่ายามเย็นเนาะตอนนี้ก็เป็นยามเย็นของกรุงเทพมหานครนะครับยามเย็น ถ้ายามค่ำก็ต้องหลัง1 ทุ่มเนาะ ยามค่ำหลัง1 ทุ่มนะครับอันนี้เป็นยามเย็นอันนี้ พูดยากเนาะ สับสน เวลานี่ครับ อ๋อถ่ายรูปนี่ครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ <laughs> โอ้ยเนาะสุขใจสุขใจครับวันนี้ได้มาเที่ยวที่ซอยประตูนกยูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะพาทุกคนไปซอยอะไรไม่รู้อยู่ข้างซอยประตูนกยูงนะครับ ไป let's go let's go ไปกัน นี่ครับบ่าวฝรั่งก็ มาส้มบ่าวฝรั่งสาวฝรั่งไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> ยิ้มเปยๆสงสัยงงงวยเนาะว่าคนไทยนี้สุดยอดไอเดียเนาะนี่ครับ <laughs> นี่ครับต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับบ่าวฝรั่งนะครับเห็นแล้ว <laughs> คนไทยนี้สุดยอดไอเดียจริงๆครับนี่ครับโอ้โห เอ๊บอดัสข้องใจกับน้ำมะพร้าวทำไมใส่ยีนห่มสไบแล้วทำไมต้องมีน้ำมะพร้าวใครเป็นคนต้นคิดนี่ครับทุกคนนี่ครับมี มะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วใครเป็นคนต้นคิดเนาะนี่ครับ บ่าวจีนก็กินน้ำมะพร้าว สาวไทยก็มีมะพร้าวเอ๊ข้องใจข้องใจ <laughs> นี่ครับ ข้องใจจริงๆนะครับทุกคนเรื่อง มะพร้าวกับสไบนะครับนี่ครับ นี่ครับว้าวนี่ครับทุกคนหล่อหล่อครับทุกคนนี่ครับ หล่อจริงๆครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับทุกคนเป็นบ่าวจีนนะครับสี่หนุ่มนะครับสี่หนุ่มครับนี่ครับ นี่ครับไปที่วัดอรุณครับไปวันนี้เข้าไปครับเข้าไป เราไปที่ซอยอะไรไม่รู้นะครับให้ทุกคนตามมานะครับ <laughs> บ่าวนั้นก็ไม่รู้ชื่อซอย นี่เป็นสาวจีนแต่งชุดนักเรียนครับด้านนี้ก็แต่งชุดนักเรียนนะครับ โอ้โหนี่ครับทุกคนสาวจีนจะไปที่วัดอรุณนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือข้ามฟากครับท่าเรือข้ามฟากที่จะไปวัดอรุณนะครับ โอ้โห แค่มุมนี้ก็มีความสุขปาไปเกือบ9 นาทีแล้วตอนนี้ <laughs> แค่มุมนี้ก็ บอกนัดทำคลิปไปเกือบ9 นาทีนะครับ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันดีกว่านะครับ นี่ครับตอนนี้คนก็จะแห่ไปที่ซอยประตูนกยูงครับตอนนี้นี่ครับ จะไปถ่ายรูปกับพระปรางที่ซอยประตูนกยูงนะครับ
มีชุดเน่าๆไหม
ใต้ทางด่วน
ที่แบบว่า
มืดนิดหน่อยเพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นตลาดสร้างใหม่ก็ยังไม่เปิดใช้งานเนาะ ไฟฟ้าก็ยังไม่เอามาติดมืดนิดหน่อยนี่ครับ มาแล้วครับนี่ครับ ใส่ยีนนุ่งยีนเนาะ เอา เรียกอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าบ้านมันของว่านุ่งครับนุ่งส่งนุ่งกางเกงนะครับก็ต้องนุ่งยีนเนาะ <laughs> นี่ครับเพื่อนก็จะไปทางซอยอะไรไม่รู้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเอาเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาแล้วครับนี่ครับ ไปซอยอะไรไม่รู้เลี้ยวขวา วัดโพครับนี่ครับวัดโพนี่ครับ โอ้โหมานี่ก็คึกคักมานี่ก็คึกคักครับทุกคนนะครับ ไปเราไปกันดีกว่า นี่ครับ โอ้โหนี่ครับกระแสมาแรงมากครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ นี่ ถ้าใครไม่มาเนาะจะตกเทรนอย่างแน่นอนครับทุกคนนี่ครับป้าดิครับ นี่มาถ่ายรูปอยู่ที่ ด้านกำแพงของวัดโพนะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ทุกคนมาแรงมากครับนี่ครับด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับ ด้านนี้ก็ใช่ครับนี่ครับ สงสารข้างบ้านเด้สงสารข้างบ้านเด้ คิดไอเดียไม่ทันคนไทยอย่างแน่นอนครับ คนไทยนี่สุดเจ๋งนี่ครับไอเดียครับนี่ครับด้านนี้เป็นสาวจีนครับเป็นสาวจีนมาแต่งชุดนักเรียนครับ โอ้โหนี่ทุกคนนี่ครับ นี่เป็นสาวจีนนะครับด้านนี้เป็นสาวไทยห่มสไบนะครับ ฉากหลังก็เป็นวัดโพ ฉากหลังเป็นวัดโพครับนี่ครับทุกคน โอ้โหนี่ครับฉากหลังเป็นวัดโพครับสวยสวยนะครับ มุมนี้ก็น่ามายืนถ่ายรูปมากครับนี่ครับวัดพระเชตุพนนะครับ อันนี้เป็นซอยท่าเตียนครับเป็นซอยท่าเตียนนี่ครับเป็นซอยท่าเตียน นี่ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ตรงหน้าก็เป็นสาวจีนนะครับ โอ้โหคึกคักจริงๆ การท่องเที่ยวของเมืองไทยครับ ไป เราเดินต่อครับ นี่ครับ ไปเราเดินต่อเดินต่อ ถ่ายแบบเรียวๆไปเลยเนาะถ่ายแบบเรียวๆไม่มีสคริปต์นี่ครับ นี่ หนุ่มครับหนุ่มมาห่มสไบกันนะครับ นี่ซอยที่ว่าก็คือซอยนี่นะครับ ไม่รู้ชื่อซอยเพราะว่าไม่มีป้ายบอกชื่อซอยนะครับ นี่มาถ่ายรูปกับตุ๊กตุ๊กนี่ครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหนี่ครับทุกคนโอ้โหอะไรกันนี่ครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็เต็มๆครับนี่ครับโอ้โห อะไรกันนี่ครับเมืองไทยครับนี่ครับ คนแห่เข้าไปซอยนี้ครับอย่างมากมายอย่างมากมายครับทุกคนครับ ก็เป็นซอยส่วนบุคคลนะครับรถก็เข้าไปได้ครับ โอ้โห นี่ครับ รถก็เข้าไปได้นี่ครับ ก็เป็นซอยส่วนบุคคลนะครับ คนก็เข้าบ้านเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปนะครับ ด้านใน เราเข้าไปชมครับเราเข้าไปชมกันดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้โห ไปเราเข้าไปกันดีกว่าเราเข้าไปกันดีกว่านะครับไป ซอยเป็นซอยน้อยๆครับซอยไม่ใหญ่ก็เป็นซอยส่วนบุคคลนะครับก็ บางคนเลิกงานแล้วก็กลับบ้านนะครับ แต่ก็เปิดโอกาสให้มาถ่ายรูปกันครับนี่ทุกคนป๊าดนี่ครับ โอ้โห โอ้โห ทุกคนครับป๊าดวันนี้ซอยนี้แทบแตกครับทุกคนนะครับ นี่ครับ ป๊าดวันนี้ซอยแทบแตกนี่ครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับนี่ครับทุกคน โอ้โหอะไรกันนี่ประเทศไทยครับนี่ครับ ดีครับ ละลานตาละลานตาไปด้วยสบายนะครับนี่ครับ ร้อนแรงจริงๆร้อนแรงจริงๆครับ ด้านพุทธก็คือพระปรางวัดอรุณครับ นี่ครับ โอ้โหแทบไม่มีที่ยืนแทบไม่มีที่เข้าไปถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ โอ้ทุกคนครับ เยอะจริงๆครับ พระปรางวัดอรุณนี่ครับ ยังไม่ได้เปิดไฟก็สวยงามครับนี่ครับ ถ้าค่ำมาเปิดไฟก็จะสวยงามไปอีกแบบนะครับ โอ้ นี่ครับพระปรางวัดอรุณครับ ก็คงเข้ามาได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าคนเยอะครับ คงเข้าไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับ <laughs> มาห่มสไบ ถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวในซอยนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าซอยอะไรนะครับ ไม่มีป้ายบอกชื่อซอยเนาะ ด้านหลังก็เข้ามาด้านหน้าก็เต็มครับ ด้านพุ้นก็เป็นเรือสำราญ The Luxury ไหวครับ The Luxury ไหวครับนี่ครับเป็นเรือสำราญครับทุกคนนี่ครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บานัสด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ